บูมบูมสวัสดีครับ คลิปนี้นะผมเดี๋ยวมาแนะนำวิธีการขนานแบตเตอรี่ลิเธียม LV Topsun กันนะครับผมพอดีพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับผมด้านหน้านี้ก็จะเป็นแบต 300 แอมป์นะครับผมทั้งหมด 2 ชุดนะครับเราจะขนานกันนะครับให้เป็น 600 แอมป์นะครับผมก็ชุดนี้ผมเตรียมจะส่งให้ลูกค้าที่พัทยาพอดีนะครับก็เลยเดี๋ยวทำคลิปแนะนำกันเลยนะครับจริงๆแล้วในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมก็จะมีคู่มือไปให้นะครับคู่มือเขาจะมีบอกหมดเลยนะตั้งแต่ลูกที่1นะครับจนถึงลูกที่นะครับ63เลยนะครับลูก1 master ไล่ไป slave 2 slave 3ไล่ไปเรื่อยนะครับก็จะมีวิธีการขนานบอกนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของหน้า dip switch นะครับแต่เรามาดูที่หน้า 11 เลยก็ได้นะครับนี่เนาะ หลักๆก็เราจะขนานกันแค่จริงๆก็น่าจะอยู่ประมาณ3เครื่องนะครับ 2-3 เครื่อง 2-3 ลูกนะครับตอนนี้ผมจะขนาน2ลูกนะครับก็เดี๋ยวเราปรับ dip switch ก่อนนะให้ตามนี้เลยนะครับ master จะเป็นลูกนี้นะครับเราก็ปรับเลข1ขึ้นนะครับแล้วก็2ถึง6ก็ปรับลงนะครับก็ผมปรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ส่วน slave นะครับเครื่องที่2ลูกที่2นะครับเราก็ปรับเลข2ครึ่งนะครับ เลข2ขึ้นนะครับที่เหลือก็ปรับ ลงหมดเลยถ้ามี3มี4ก็ทำแบบนี้ไปเลยนะครับไล่ไปเรื่อยโอเคอันนี้ในส่วนของ dip switch นะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของสายลิงก์นะครับสังเกตเนาะ ลูกที่1ก็คือ master นะครับผมในส่วนของพอร์ตสื่อสารก็จะเป็นพอร์ต CAN นะครับTo CAN เนาะก็ตัวนี้จะเป็นพอร์ตสื่อสารแต่นี้ในส่วนของพอร์ตขนานนะครับก็จะเป็น link out ของเครื่องที่1ก็คือ master นะครับไปเข้า link in เครื่องที่2นะครับ link out เครื่องที่2ก็ไป link in เครื่องที่3 slave 3นะครับไปเรื่อยๆนะครับก็เราจะขนานก่อนเนาะก็เอาก่อนนะเอาจากเครื่อง master ก่อนนะครับเอา นะครับ เขาจะมีแถมมาให้นะครับสายลิงก์นะครับ ก็ไปเข้า link in นะครับแค่นั้นเองนะครับผมในส่วนของ สื่อสารนะครับก็เราจะใช้ master เป็นตัวสื่อสารครับก็ตรงนี้จะเป็นพอร์ต CAN นะครับก็ต่อ CAN เข้าไปนะครับตัวนี้จะเป็นของ Lux PowerTech นะครับผมก็ ต่อที่ CAN IS485 นะครับผม เท่านี้นะครับก็ขนานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ เซต ตั้งค่าขนานตั้งค่าสื่อสารแบตเตอรี่กับอินเวอร์เตอร์กันอีกทีหนึ่งนะครับผม